สวัสดีค่ะนักเรียน วิชานาฏศิลป์ไทยวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่ององค์ประกอบของละครค่ะ ละครคืออะไร ละครหมายถึงการแสดงประเภทหนึ่งที่เรียกผู้แสดงว่าตัวละคร มีเวทีหรือสถานที่ที่ใช้ในการแสดง มีบทละครให้แสดงตามเนื้อเรื่อง อาจมีดนตรีประกอบการแสดง มีเนื้อเรื่องที่ให้ข้อคิดแตกต่างกันออกไป องค์ประกอบของละครประกอบไปด้วย สี่ องค์ประกอบหลักได้แก่ หนึ่ง โครงเรื่อง สอง แก่นของเรื่อง สาม ตัวละคร และ สี่ บรรยากาศของละคร ข้อหนึ่งนะคะ โครงเรื่อง โครงเรื่องก็คือการวางแผนกำหนดลักษณะการกระทำต่างๆของตัวละคร และการลำดับเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นในละครนั่นเองทำให้ผู้ชมนะคะได้เข้าใจว่าตัวละครใดทำอะไรอยู่ที่ไหน มีความเป็นมาอย่างไร มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และมีผลสรุปของเรื่องเป็นอย่างไร ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเรื่องตามความต้องการของผู้ประพันธ์ค่ะ องค์ประกอบที่สองนะคะก็คือแก่นของเรื่อง แก่นของเรื่องคือจุดมุ่งหมายสำคัญของละคร ข้อคิดต่างๆที่ผู้ประพันธ์ได้สอดแทรกไว้ในเรื่องเช่น สอนจริยธรรม ความรัก ความสามัคคี เพื่อให้ผู้ชมได้รับประโยชน์สูงสุดจากการชมละครค่ะ เรียกง่ายๆได้ว่าแก่นของเรื่องคือหัวใจของละครเลยค่ะ องค์ประกอบที่สามนะคะ ตัวละคร ในละครแต่ละเรื่องจะต้องมีการกำหนดบุคลิก ลักษณะนิสัยของตัวละครว่าเป็นอย่างไร มีความสัมพันธ์อย่างไรกับตัวละครอื่นๆ ซึ่งการวางลักษณะของตัวละครนั้นขึ้นอยู่กับผู้เขียนบทละครหรือว่าผู้ประพันธ์นั่นเองนะคะ ว่าจะต้องการให้ตัวละครนั้นมีลักษณะอย่างไร เช่น นางเอกเป็นคนดี ตัวร้ายนิสัยไม่ดี ตัวตลกต้องมีบุคลิกนิสัยเฮฮาอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งต้องกำหนดให้มีความเหมาะสมกับเรื่องราว แล้วก็ตัวละครตัวอื่นๆด้วย องค์ประกอบสุดท้ายนะคะ บรรยากาศที่ใช้ในการแสดง ก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวละคร เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างอารมณ์ ความรู้สึก ความประทับใจให้ผู้ชมได้ซาบซึ้ง และมีอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครด้วย ทำให้ผู้ชมสามารถรู้สึกได้ว่าตัวละครนั้นอยู่ในบรรยากาศลักษณะนั้นจริงๆ เช่น ถ้าเนื้อเรื่องต้องอยู่ที่ทะเล ก็อาจจะต้องไปถ่ายทำที่ทะเลจริงๆ หรือว่าถ้าอยู่ในป่าก็ต้องไปถ่ายทำที่ป่าจริงๆ แต่ถ้าหากเป็นละครเวทีหรือว่าโขนละครนะคะ นาฏศิลป์ไทยก็อาจจะต้องสร้างฉากขึ้นมาให้ดูสมจริงมากที่สุดค่ะ มาดูในส่วนของการเขียนเค้าโครงเรื่องของละครกันบ้างนะคะ การเขียนเค้าโครงเรื่องของละคร ก็คือการเขียนเนื้อเรื่องตามความสนใจ ความรู้ ประสบการณ์ และจินตนาการของผู้เขียน ซึ่งผู้เขียนจะต้องคิดว่าจะเขียนเนื้อเรื่องที่มีลักษณะอย่างไร มีตัวละครใดบ้าง โดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย และมีการสอดแทรกข้อคิดที่ผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อยู่ด้วยนะคะ โดยลักษณะของการเขียนเค้าโครงเรื่องมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ การเริ่มเรื่อง การเริ่มเรื่องเป็นการเปิดตัวละครเพื่อบ่งบอกลักษณะนิสัยของตัวละครในเรื่อง และกำหนดสถานการณ์เพื่อดำเนินเรื่อง ข้อสองนะคะ ผู้เขียนจะต้องกำหนดปัญหาของเรื่อง ปัญหาของเรื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครสำคัญของเรื่อง เช่น ปัญหาความขัดแย้ง การต่อสู้เพื่อให้ตัวละครสำคัญในเรื่องต้องดิ้นรนแก้ไข เป็นปมของเรื่องนั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะ จุดวิกฤต จุดวิกฤตเนี่ยเป็นความเข้มข้นของเรื่อง เป็นจุดที่สำคัญที่สุด ตื่นเต้นที่สุด ทำให้ตัวละครนะคะได้ตัดสินใจและสามารถแก้ไขปัญหาได้ ยกตัวอย่างเช่น หากเป็นละครฆาตกรรม จุดวิกฤตของเรื่องก็คือตอนที่ใกล้จะจับตัวคนร้ายได้นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ การจบเรื่องก็คือผลลงเอยหรือจุดจบที่ตัวละครแต่ละตัวได้รับจากการกระทำที่ได้ทำลงไป จะแสดงให้เห็นข้อคิด คติสอนใจเพื่อส่งเสริมให้เป็นคนดี ไม่ทำผิดคิดชั่ว ตัวอย่างเช่น ตอนจบตัวร้ายอาจจะกลายเป็นคนบ้าหรือว่าเข้าคุกนั่นเองค่ะ ชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนกันเรื่องบทละครสั้นและประโยชน์ของละครนะคะสำหรับการเรียนวันนี้พอแค่นี้ค่ะ ให้นักเรียนทุกคนทบทวนบทเรียนโดยเฉพาะการเขียนเค้าโครงเรื่อง เพราะว่านักเรียนอาจจะต้องเขียนเค้าโครงเรื่องละครขึ้นเองในสัปดาห์ต่อไปนะ แล้วพบกันค่ะ